หาดแม่ปิง เขื่อนภูมิพล นี่พามาเบิ่งเขื่อนครับ มาเบิ่งเขื่อนบนเขา และภูเขา ปั้นเขื่อนอยู่บนเขา เขานบกัน มันปั้นเขื่อนลัดไว้กัน เขื่อนภูมิพลครับ อันนี้เป็นเขื่อนน้อย เขื่อนตัวล่างครับ ตัวล่าง เขาซ้ายขวากั้น อันนี้ด้านล่างของเขื่อน เขื่อนใหญ่คือว่าเขื่อนภูมิพล เป็นตัวทดน้ำอันน้อย อันใหญ่ต้องขึ้นไปอีกครับ เบิ่งอันน้อยก่อน น้ำงามคัก น้ำใส เบิ่งน้ำใสกิ๊กเลย เพราะแถวนี้มันบ่มีสัตว์ให้ลง เบิ่งน้ำครับ น้ำงามงาม ใสเลย เพราะว่าเพิ่นบ่ให้สัตว์เลี้ยงลงครับ อันนี้เฮาเบิ่งข้างล่างก่อน ไปบ่ทันฮอดเขื่อนใหญ่ข้างบน เขื่อนภูมิพล อันนี้ภูมิพลคือกัน ก็สิเป็นภูมิพลน้อย เพิ่นทดน้ำ ต้องขึ้นไปอีกนะครับ ต้องนั่งรถขึ้นไปทางเลาะเชิงเขาบน อากาศดีมากเลยครับ ลมวอยๆ ก็ถือว่าบ่หนาวแฮงครับ ช่วงเช้า 20 องศา 7 โมงเช้า 20 องศา แดดก็ออกแล้ว อีกจักหน่อยก็สิฮ้อนกว่านี้ครับ มันก็ยาวไปพุ้นล่ะครับ หน้าเขื่อนหรือว่าเขื่อนใหญ่พุ้นล่ะ ไกลๆ พุ้นล่ะ ห้ามล่าสัตว์ ห้ามเอาสัตว์ลงมาแถวนี้ น้ำมันก็เลยงามนะ สอนแต่น้ำครับ ใสว่าเป็นน้ำทะเล ใสกิ๊กเลย ภูเขา ภูเขาก็บ่ใหญ่ดอก แต่ว่าเพิ่นสิมีหลายลูกซ้อนกันอยู่ เป็น 10 ลูกพุ้นล่ะ เขื่อนก็สิยาวนำเชิงเขาขึ้นไป อันนี้สิเป็นเขื่อนน้อยครับ ภูมิพลน้อย กักน้ำ ต้องขึ้นไปอีก น่าจะคลิปต่อไปอาจสิเบิ่งเขื่อนใหญ่ เขื่อนภูมิพล จังหวัดตากครับ ภาคเหนือ ต้องขี่รถขึ้นไปเทิงเขาพุ้น จุดชมวิวข้างทาง เขื่อนก็สิยาวนำเขาไป หน้าเขื่อน หน้าเขื่อน เขื่อนน้อย อันนี้จะเป็นเขื่อนเล็ก เขื่อนภูมิพลใหญ่ต้องขึ้นไปอีก 2 กิโล หม่องทดน้ำอันน้อยครับ ก็สิปล่อยน้ำลงมานี่แหละ ปล่อยจากเขื่อนใหญ่ลงมาเขื่อนน้อย ปล่อยจากเขื่อนน้อยตัวนี้ก็สิลงไปให้ประชาชนใช้การเกษตร มาข้างบนนี่อากาศดี ลมนี่บ่ขาดระยะดอก เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ก็บ่สูงมากครับ กำลังดี บ่สูง เบิ่งเขาลูกนี่ อันนี้อยู่เขตล่างๆ อยู่ครับ บ่ทันได้ขึ้นไปสูงเด้ อยู่ระดับ 2 เขาก็เริ่มสูงขึ้น สูงขึ้น ก็บ่แน่ใจว่าเขื่อนภูมิพลอยู่ขอนแก่น ก็น่าสิมีชื่อเดียวกันอยู่ ผมก็บ่แน่ใจครับ น่าจะอยู่ขอนแก่น ภูมิพลอันเดียวกัน ชื่อเดียวกัน แต่ว่าคนละจังหวัด น่าจะอยู่ขอนแก่นนั่นล่ะ ภูมิพล อันนี้อยู่ เขื่อนนี่อยู่จังหวัดตากครับ ภูมิพลจังหวัดตากก็มี บ่มี เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่มีเด้ บ่ให้ลงเลย หาสัตว์หาน้ำ หาสัตว์น้ำก็บ่ให้หา น้ำก็เลยใส น้ำงามขนาด โดยเฉพาะภูเขาเนี่ยแหละครับ งามหลาย ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับ ขอจบไปอันนี้ คลิปต่อไปน่าจะขึ้นไปข้างบน เขื่อนใหญ่ อันนี้เขื่อนน้อยข้างล่างครับ